ชุดนอนนานะครับทำเอง เพิ่งสั่งมา charger อินเวอร์เตอร์ แต่งเองโทนออกสีแดงนะครับ กำลังยึดน็อต ไล่ให้มันสวย อันนี้แป้นเก่า ก็ตามนี้นะครับ เพิ่งขันน็อตเข้าไป เหลือฝั่งนี้ ต้องเล็งให้มันโอเคหน่อย สวยไหมครับ อันนี้ชุดมากับอินเวอร์เตอร์ สายชาร์จ ไม่ใช่สายชาร์จ สายต่อ เข้าตรงนี้ ตัวนี้จัมแบต ตรงนี้ โอเคนะครับ เราขาดแค่สายไฟนะครับ สายไฟที่จะมาต่อ อันนี้ มุมนี้ซ้ายสุด แผงโซลาร์เซลล์ ตรงกลาง นี้สองจุดนี้คือแบตเตอรี่ ตรงนี้คือหลอดไฟนะครับ ที่เราทำเราต้องผ่านเบเกอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้เบเกอร์ยังเดินทางมาไม่ถึง ก็เลยต้อง ยึดเข้าแป้นไว้ก่อนนะครับ เพราะแป้นเราเล็กเราก็ต้อง เนาะ ทำตามแป้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจำน่าจะเป็นเบเกอร์2ตัวนะ เบเกอร์มาแล้วก็มาใส่ดู น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับ